สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้ก็จะเป็น EP
เข้าสู่การ
2 เป็นการแสดงงูนะครับ
โชว์นะครับ
ซึ่งทั้งสนุกและตื่นเต้นไม่แพ้ EP 1 กันเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับ
มาถ่ายภาพกันได้นะครับมีเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ารอบนี้มีเวลาไม่เยอะนะครับเวลาไม่มากนะครับทีมงานการแสดงของเราเมื่อถึงเวลาการแสดงก็จะเริ่มกันทันทีครับ ท่านไหนครับน้องๆคนไหนอยากจะถ่ายรูปครับลงมาได้เลยนะครับลงมาได้เลยนะครับ ลงมาเลยครับไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนนะครับเดี๋ยวทีมงานจะ
ได้ไหมเอาไหม
ให้นะครับนี่
เอาไหมถ่ายรูปแบบนี้ไหมเอาเปล่า
ผู้กล้าของเราครับจับหัวไว้เลยนี่ว้าวสวยจริงๆครับ
เอาเปล่าเอาไหม
โอเคนะครับสวยงามเลยครับโอเค มาแล้วครับท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปมาเลยครับนี่สวยงามเลยครับ โอเคสวยงามจริงๆครับน้องงูของเราไม่น่ากลัวปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมขา โอเคท่านต่อไปลงเลยครับ โอเคท่านไหนสนจิตสนใจครับจะถ่ายรูปลงมาได้เลยนะครับถ้าน้องงูของเราแล้วถ่ายรูปถ่ายภาพเสร็จสับเรียบร้อยก็จะนำเก็บทันทีนะครับ โอเคท่านไหนสนจิตสนใจลงมาได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูการแสดงนะก่อนที่เราจะไปชมการแสดงคอบราโชว์นะครับ
เอาไหมนายเอาเปล่า นายเอา งูเหลือมไม่กัดงูเหลือม
ลงมาเลยครับลงมาเลยท่านไหนสนจิตสนใจถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับขอเชิญครับขอเชิญเลยครับในรอบนี้ก่อนที่เราจะไปดูการแสดงนะครับ ลงมาเลยครับถ่ายรูปเดี่ยวรูปคู่และรูปครอบครัว นี่ครับมาเลยครับ โอเคครับทางนี้เลยนี่ว้าวครับ
นายกล้าไหมอ่ะ นายกล้าไหม นายกล้าไหมครับ
โอเค
ไม่กล้า
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว โอเค มาเลยครับ ท่านไหนสนใจนะลงมาได้เลยนะลงมาได้เลยก่อนที่เราจะไปดูการแสดง นะครับมีเพิ่มเติมไหมครับถ้ามีเพิ่มเติมลงมาได้เลยก่อนที่เราจะไปดูการแสดงครับ เอาละครับในรอบนี้ครับเวลาเพิ่มเติมจะเป็นรอบที่2ของการแสดงนะครับโอเคครับมีเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีเพิ่มเติมทีมงานก็จะเก็บทันทีนะครับถ้าไม่มีแล้วนะครับในรอบนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปพบและชมการแสดงกันเลยในรอบแรกรอบเช้ารอบที่2ของวันนี้นะครับโอเคครับนำน้องเก็บกันก่อนครับผมซาฟารีครับยินดีต้อนรับแขกทุกท่านเข้าสู่การแสดงคอบราโชว์นะครับในรอบบ่าย2 โมงนะครับในรอบนี้นะครับโอเคเสร็จสับเสร็จเรียบร้อยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ดอนครับนี่กับครูของเราอะโอเคครับเดี๋ยวเราน้องวัวนะอาจารย์ดอนครับคันเลยครับน้องวัวมาโอเค เข้ามาเลยครับ โอเคพร้อมแล้วจับขึ้นมาน้องวัวตัวแรกโอเค number one ออกมาเลยครับ โอเคเจอมาแล้วนี่ชูคอแผ่แม่เบี้ย
ว้าว เฮ้ยน่ากลัวมากเลยนะ
รับใช้สู่สายตาแขกทุกท่านอย่างสง่างามกันเลยครับ
แล้วน่ากลัวไหมอันนี้กลัวไหม
สวยงามครับ
กลัว
ชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นสองปลอดภัยกว่านะครับผมบอกได้เลยชั้นสามไม่ปลอดภัยนะกลัวคนที่จะตกใจและหงายหลังไปชั้นหลังไม่ปลอดภัยแน่นอนครับโอเคมาแล้วตัวแรกขึ้นมาชูคอแผ่แม่เบี้ยทักทายยามบ่ายและสวัสดียามบ่ายนะนี่
อันนี้หูเห่าเลยนะน่ากลัว
โอ้สวยงามจริงๆครับตัวแรกของเราครับโอเคชูคอว้าวสวยงามกันเลยครับนี่
วายวาย
โอเคถ่ายรูปถ่ายภาพกันได้เลยนะครับบรรดาผู้ชมจ๋าโอเคจากแต่งเสร็จเรียบร้อยทักทายเสร็จเรียบร้อยกลับหลังหันมาครับนี่ครับอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆโอเคตัวแรกไม่พอนะอาจารย์ one number two ครับตัวที่สอง เชิญนี่ไซส์ใหญ่กันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวชูคอมา
วาย
นี่สวยงามมากตัวนี้โอเค อย่าเพิ่งไปน้องจ๋าอยู่นิ่งๆนี่ครับหลบทัน บีเข้าคู่โอเค โอเคจับแต่ที่ครับนี่ครับโอเคทุกคนหรือเปล่าแพ้ไหมเบี้ยอยู่นิ่งๆครับนี่ ใจเย็นๆน้องจ๋าใจร่มๆอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งไป ไม่พอตัวเดียวยังน้อยไปอาจารย์เราก็คือ number three โอเค small อ๋อนี่
โอ้ยสมอ ที่ไหนเนี่ยนี่มันบิ๊ก
big size ครับแฮ่ small ไม่ได้ครับ big size เลยตัวนี้ครับ
โอ้ย
นี่ครับโอเค
สามตัวเลยโอ้ย
ทั้งสามตัวอยู่ต่อหน้าอาจารย์ดอยครับเนี่ยบอกพี่ฟังครับใส่มองโอ้มองเลยทางนี้มองอยู่นิ่งๆอยู่ซื่อๆโอเค
โอ้ย โอ้ย
ทั้งสามตัวอยู่ต่อหน้าอาจารย์ดอยกับยังมีเขี้ยวและยังมีพิษอยู่ทั้งสามตัวนะครับโอเคอาจารย์ดอนจัดแต่งน้องงูอีกครั้งจัดแต่งอีกรอบเช็คน้องงูทั้งสามตัวทุกรอบแพ้ไม่เป็นหรือเปล่าโอเคน้องงูพร้อมอาจารย์ดอน are you ready โอเคเช็คอีกทีครับชูนิ่งๆอยู่ซื่อๆครับโอเคเปลี่ยนตัว เอาเลยครับนำตัวใหม่มา โอเคจับมา ปึ๊ชนี่ครับสวยงามตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดโอเคกลับมาชูคอปึ๊ชสวยงามครับเอาละทั้งสามตัวจับแต่งเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูครับความไวของน้องงูอาจารย์พร้อมแล้วดูเลยครับลุกฮึบ
โอ้ย
ฮึบเด้ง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 ว้าวว้าวสวยงามจริงๆครับอีกครั้ง one more เด้ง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 ว้าว
เฮ้ย
Amazing ครับแม่ อีกครั้งอาจารย์ one more ลึกเด้ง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  โอเค โอ้โหนับมาหรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้นับเลยนะอีกรอบไหวไหม ไม่ไหว ไม่ทันเลยลงน้องงูไม่ทันครับน้องงูครับไม่มีหู snake no ear ไม่มีหูพูดอะไรไปบอกอะไรไปไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นน้องงูเขาจะใช้สายตาสัมผัสจากสิ่งเคลื่อนไหวเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมทดสอบน้องงูสายตาอย่างดีเดี๋ยวเราจะไปทดสอบอาจารย์เราจะบ้างใครจะไวใครจะเร็วอาจารย์เราพร้อมแล้ว มาดูครับใครจะไวใครจะเร็วกันบ้าง ลุกไปนี่ลุกเฮ้นี่ครับแม่ใบเชือกโอ้โหแต่ละตัวใบเชือกแม่ตัวรับเชือกโอ้ยตัวนี้มาไวครับท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยชูคอขนาดนี้เอาละท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับน้องงูเขาจะฉกจะกัดเราได้ในระยะที่เขาชูคอขึ้นมาเท่านั้นเองถ้าเราไปเจอในระยะ 2-3 เมตรหรือว่าระยะที่แขกท่านนั่งอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับเขาไม่สามารถฉกกัดเราได้น้องงูสามารถฉกกัดเราได้ในระยะไหนครับเดี๋ยวอาจารย์ดอนจะสาธิตให้ดูอีกครั้งระยะไหนอาจารย์ One or two foot snake bite snake one or two foot เฮ้ไปนี่ครับชูคอได้แค่ไหนฉกกัดได้แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สังเกตดูครับอาจารย์ดอนอยู่นิ่งเมื่อไหร่น้องงูทั้งสามตัวเขาจะนิ่งทันทีเขาคิดว่าอาจารย์ดอนเป็นต้นไม้เป็นท่อนไม้เป็นสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วน้องงูจะไม่สนใจนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเขาคิดว่าอาจารย์ดอนเป็นขอนไม้นะครับถ้าแขกทุกท่านเดินเข้าบ้านไปเจอน้องงูระยะนี้ ตั้งสติให้ดีอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเหมือนอาจารย์ดอนไว้แบบนี้ครับ 1-2 นาทีแล้วน้องงูเขาก็จะเลื้อยหนีคลานหนีเราไปเองถ้าภายใน 1-2 นาทีน้องงูไม่ไปครับไม่ต้องถามผมก็ได้ทางเดียวเราไปเองนะครับ อาจารย์ดอนขยับเมื่อไหร่มูเมื่อไหร่ไปดิฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ครับมูปั๊บ snake bite ทันทีนี่ครับฮึบนี่ครับเฉียดไปนิดเดียว นี่ครับถ้าเราอยู่นิ่งได้ต่อให้เขาเลื้อยข้ามเราไปยังไงเขาก็ไม่ฉกยังไงเขาก็ไม่กัดเราอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับปลอดภัยอย่างแน่นอนครับเอาเลยครับผ่านไปกับอาจารย์ดอนให้ความรู้กับแล้วอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจับงูด้วยมือเปล่าของอาจารย์ดอนเขาจับยังไงจับแบบไหนไม่ให้งูฉกไม่ให้น้องงูกัดเราจับยังไงครับอาจารย์
โอเควิธีการจับที่ถูกต้องนะครับให้ทำตามผมได้เลยครับผมให้เอาที่ลำตัวส่วนนี้ได้
นี่จับไปที่ลำตัวส่วนนี้เลยครับจับง่ายๆเลยนะครับผู้ชมครับทำไมน้องงูไม่ฉกไม่กัดมืออาจารย์ดอนครับเขาไม่สนใจที่มือสิ่งที่เขาสนใจคือศีรษะครับส่ายไปส่ายมาส่ายมาส่ายไปจับสิ่งเคลื่อนไหวและก็ค่อยๆไหลมาไหลมาไหลมา ครับเรียบร้อยขอเสียงปรบมือ please clap your hand ว้าวหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่จับแล้วได้แบบนี้นะครับแต่ที่จับแบบนี้หลายคนก็ไปอยู่ ICU หมดแล้วเหลืออยู่คนเดียวที่ยังไม่ไปช่วงเขาไม่เก่งนะเลยไม่ได้ไปครับอาจารย์ดอนเก่งกว่าเลยยังอยู่ครับโอเค โอเคจับได้เลยครับกุดล่างกุดล่างนะจับได้เลยครับ โอเค
ได้ใช่ไหม จับไหมนะทำได้ไหม
นี่จับได้เลยครับปลอดภัยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมจ๋าไม่มีอันตรายนะครับนี่และโชคดีครับ
จับไหม
snake นะครับ power every day โอเคเข้ามาหน่อยชอบนี่ครับโอเคเหลืออยู่2ตัวด้วยกันครับโอเคอาจารย์จับแต่น้องงูใส่ที่ก่อนให้น้องงูอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวเราไปดูกับโปรแกรมต่อไปทางต่อไปแขกท่านอาจจะไม่เคยดูอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพราะไม่มีที่ไหนที่ทำได้มีที่นี่ที่เดียวที่ครับอาจารย์ดอนครับจะไม่ใช้มือแล้วแต่จะลองนำศีรษะยัดเข้าปากน้องงูให้ดูเลยครับ
อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของน้ำนายเจอที่ไหนห้ามไปจับแบบนี้
โอเคอาจารย์ดอนพร้อมเดี๋ยวทำไมไม่พร้อม ทำไมทำไม่ได้เมื่อกี้เราทำได้เลยเมื่อกี้ โอ้ยปากมันเล็กนะโอ้ย เล็กเกินไปหัวใหญ่นะไม่ได้นะอ่ะเปลี่ยนฉากดีกว่าครับอาจารย์เราบอกทำไม่ได้ครับเปลี่ยนฉากเป็นฉากนี้อาจารย์ดอนจะไม่ใช้หัวแล้วแต่จะลองใช้ปาก mouth to mouth ครับกับมิสเตอร์ดอน try to kiss snake show เอาเลยครับ น้องงูอยู่นิ่งๆขอให้แขกท่านอยู่นิ่งๆสักครู่เดียวเพื่อความปลอดภัยของอาจารย์ดอนครับโอเคอาจารย์ดอน are you ready พร้อมและลึก mouth to mouth ครับ ครับเอ๋ สายหน้านี้เป็นงานแม่ โอเคครับถูกต้องอีกที่ one more โอเคดูอีกครั้งครับ อยู่นิ่งๆโอเคลึก เฮ้ย โอ้ยไม่ถูกไม่เป็นไรก็ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ดอนครับแม่ รสชาติอาจารย์เป็นไงบ้าง ดีรสชาติ very good ดีอ่ะรอบที่สองของเราวันนี้ครับลงมาร่วมสนุกกับอาจารย์ดอน mouth to mouth กับน้องงูครับ หนึ่งท่านพิเศษเลยฟรี มีไหมครับ โชว์ดูแลโบกมือ bye bye ไม่มีนะอาจารย์เอาไม่เป็นไรครับอย่าไปลอกเลียนแบบเหมือนอาจารย์ดอนนะครับเวลาไปเจอน้องงูชูคอนี้อย่าไปจูบนะครับอันตรายนะครับเอาเปลี่ยนน้องงูเข้าบ้านไปหนึ่งตัวครับนำตัวใหม่ออกมาเดี๋ยวเราไปดูครับอาจารย์ดอนจะจับน้องงูขึ้นมาแล้วจะให้น้องงูชูคอนะครับ stand by camera ครับ โอ้โห โอเคครับอาจารย์ดอนจับขึ้นมาอยู่นิ่งๆโอเคครับโอเคจับขึ้นมาจับไปที่ปลายหาง เอาละครับสักครู่เดียว โอเคเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอาจารย์ดอนจับแต่งชูคอขึ้นมาแพ้ไปเนี่ยโบกมือ bye bye cobra bye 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 นี่ bye bye เชิญนี่ bye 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 cobra bye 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 เอ้ยนี่ด้านซ้ายว่ายังไงโบกมือ บายเย้ ไปนู่นแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ปล่อยไปโอเคเข้าบ้านไปก่อนหนึ่งตัวครับเหลืออยู่หนึ่งตัวเวลาที่เราไปเจอน้องหมูวิ่งเข้าบ้านไปเราไม่อยากแจ้งกู้ภัยเราอยากจับได้ด้วยตนเองเราสามารถจับยังไงครับ จับไปที่ปลายหางส่วนนี้เลยแล้วทำไงต่อแล้วก็เวียง ไปไม่มีที่เวียงเวียงเข้าบ้านคนอื่นไปเลยจ้า โอเคในรอบนี้ขอกระโชว์ฟรี เอาละโชว์รอบนี้ทุกรายการจบลงเพียงเท่านี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านชื่นชอบถูกพอใจถูกพอใจกับผลงานการแสดงมีรางวัลครับน้ำจิตน้ำใจช่วย
โอ้ย
พ่อแสดงช้างอยู่ไหนอะ
ค่าอาหารน้องงูก็สามารถหยิบยื่นหย่อนกล่องได้เลยนะครับ
แสดงช้างอะ
กำลังไปลูกการแสดงช้างต่อ
หากคุณก็ช่วยต่อไปครับ
นายชอบไหมลูกเมื่อกี้โชว์งูชอบป่ะ
ชอบไหมครับชอบงูไหมชอบการแสดงงูไหม อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูการแสดง
ช้าง
โอเค จ้าบ่าย 3 โมงครับ เสือก่อนใช่ไหม เอาเสือด้านบนเลยครับผมไป ดูเสือก่อนครับ
แล้ว
รออยู่เตาอยู่แถวๆนี้เอาไหม
ดู
เออ มันก็ได้
ช้างหรือไม่ช้างน้ำนาย
รอบเดียวล่ะ ช้างมาหนึ่งเชือกค่ะ พี่ลุงไปดูการแสดงเสือก่อนเริ่มไปส่ง
ไป น้ำนายไป
ไม่
ไปดูเสือก่อน
ใช่ไหมมีอีกทางนึง ก็คือที่ไปดูช้างกับลูกอะไร แล้วเนี่ยรอกันนะ
ยังไม่ได้แสดงช้างเลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP 3 นะครับผมเป็นการแสดงเสือนะครับฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ